ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาดูย้อนหลังอันนี้เป็นไลฟ์นะครับผม เป็นไลฟ์ map ผีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาดูย้อนหลังแล้วแล้วก็ ก็ ก็ดูย้อนหลังครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวรอผู้ชมเข้ามาก่อนนะครับ วันนี้เราจะเงียบๆนะครับผม โอ้ย กลัว เปิดไฟได้ไหม โอเค เดี๋ยวรอคนดูสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบชื่อ เอ่อ อามิล่านะ มาแล้ว คนดูมาแล้วครับ ไหนลองเม้นหน่อยน้อง โอเค <laughs> เม้นขึ้นแล้ว โอ้ ในห้องก็จะมีแบบไฟนะ เฮ้ย เสื้อผ้านี่คืออะไร โอ้ เสื้อผ้าไม่ซื้อไม่มีตังค์นะ เดี๋ยวขอไปเริ่มกันเลยครับ อะไรเนี่ย อู้หู ป้าย คุณทำ chapter หนึ่งสำเร็จ โอ้ my gosh ดูเสียงเขาอีอีน่ารัก เอาได้ยินด้วยเหรอ เฮ้ย ร้านค้าว่ะ มีอะไรขายไหมน้องสาว อื้อหือ ตังเติมทั้งนั้นเลยอะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมนะ แปลกใจ ถ้าได้ยินเสียงเกมอะโคตรน่ากลัว โอ้โห เราต้องไปไหนวะ เฮ้ย เริ่มไปแล้ว <laughs> มีแต่ห้องที่เริ่มไปแล้วทุกคน อืม จะเข้าตามเพื่อนนะครับ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ โอ้โห สองคน โอ้ มาเป็นคู่เลย เราเข้าห้องไหนดีวะ วันนี้จะมาดูพี่ชายตกใจ โอ้ พี่เป็นคนที่ตกใจยากมากนะ เฮ้ย แค่นายนี่ก็หลอนแล้วทุกคน ขอ หาห้องเข้า หาห้องเข้า อันไหน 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 อันนี้มีคนเปล่า โห มึนหัวไปหมด อันนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มี เฮ้ย ทำไมอันนี้เป็นคนเดียวอ่ะ อุ้ย ใครจะกล้าเล่นคนเดียววะ สี่ห้องก็หลอนแล้วใช่ครับ นุ๊ก สวัสดี ไปเข้าไปเพื่อน สักห้องหนึ่งสนุก ไปเข้าไป เข้าไป เออ นั่นแหละ เพื่อนไม่ต้องกลัวนะ อย่ากดออก อย่ากดออกหนีเรานะเพื่อน เรากลัวจังเลยอ่ะ สามคนครบ สักพักเห็นไม่มี ไม่มี อ่า เริ่มแล้วทุกคน เอมิล่า อะอะอะ เขียนมาแล้วทุกคน อุ้ยทำไมจอมืดจังเลยเนี่ย สตูดิโอ กระดานวาดภาพนำเสนอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณปาล์มวันทู คุณเลิฟลี่ แอนนี่ อามิล่า โอ้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอ้โห my gosh แบบนี้เหมือนเคยเล่นเลยฮะ ทุกคนไปไหนหมด ฉันควรจะไปหาพวกเขา พวกเขาไปไม่ไกลเกิน เฮ้ย ทำไมเดินช้าจังเลยเนี่ย วัตถุประสงค์ตามหาแสง โอเค ไป อ๋อ ทำตามแสง ตามหาแสงตรงไหน ตอนนี้เราทุกคนก็กำลังเดินไปที่ โคมไฟ เดินต่อไปเรื่อยๆ ดูเหมือนโรงพยาบาลเก่าๆน่ะ อ่านไม่ทันนะ เฮ้ย ทำไมเพื่อนไม่รอเราเลย เอ้ย เอ้า ไปถึงก่อนเราละ แมปอะไรครับ แมปเอมิล่าครับผม มินขึ้นไหมนะ ขึ้นอยู่แล้ว แมปเอมิล่า ยังไงล่ะทุกคน ขึ้น ขึ้นเต็มหน้าจอเลยฮะตอนนี้นะ เฮ้ย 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 ฉันว่าไม่มีวันกลับมาแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ เสียงยังดัง กรุณารอสักครู่ เฮ้ย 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 อ๋อ ไม่มีอะไร แค่เดินตามแสงไปเฉยๆ ค้นหาเพื่อนของคุณ อุ๊ย ทำไมโคตรมืดเลยอ่ะ อ๋อ มีไฟฉายอยู่ เปิดแสงหน่อยได้ไหม มืดเกิน โอเค อะไร อ่านดิ อ่าน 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 ไม่เห็นมีอะไรเลย ขอเดินต่อแล้ว เฮ้ย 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 เสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้เสียงอะไร โอ้โห นั่นอาจจะเป็นใครที่ฉันรู้ อะไรอ่ะ ฉันต้องเปิดประตูเข้าไปอย่างรวดเร็ว เฮ้ย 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 ทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ เฮ้ย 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 ผีมาเหรอ ผีมาทุกคน เฮ้ย นะ แล้วเพื่อนอีกคนวะ อ๋อ อยู่นู่น เฮ้ย เขาตามตูดนายไปได้ไหมอะเพื่อน เฮ้ย ทำไมเม้นไม่ขึ้นเลยอะทุกคน ทุกคนพิมพ์อะไรหน่อยก็ได้นะ คือว่าเม้นบั๊กไปแล้ว เม้นบั๊กไปแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปดิ เข้าไป เข้าไป ไม่มีอะไร ทุกคนพิมพ์อะไรก็ได้ทุกคน ตอนนี้ผมรู้สึกกลัวๆ เฮ้ย ทำไมคนดูเงียบอ่ะ เม้นบั๊กเหรอ เฮ้ย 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 เสียงอย่างดัง เฮ้ย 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 เสียงดังมาก เสียงอะไรวะ ไม่มีอะไรนะในลิ้นชัก อย่าบอกนะว่าเมนบักอะ ทุกคนเมนบักเหรอ ตายละ ทำไมทุกคนเงียบกันจังเลยอะ อันนี้ภาพวาดอะไรเหรอ ไฟฉายที่ดีกว่า โอ้ไม่มีตังค์เติมนะ อ๋อในห้องน้ำมันจะไม่มีอะไรนะทุกคน เฮ้ยทำไมทุกคนเงียบกันจังเลยอะไม่มีใครพิมพ์เม้นต์เลย ไอ้น้องน้องน้อง ไอ้เม้นต์มันบั๊กหรือเปล่า เม้นต์มันบั๊กใช่ไหมน้องแอนนี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test นี่คือกลืนน้ำลายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินตามเพื่อนไปก่อนนะ โอเคเหมือนเพื่อนจะเจอประตูละ เข้าไปเลย ฉันต้องหาทาง ไม่มีไม้กระดานนะดิ ต้องหาไม้กระดานนะ อยู่ไหนนะ อุ๊ยตรงนี้มันรอยตีนใครเนี่ย รอยเท้าใครอ่ะ อุ้ยทำไมทุกคนเงียบอ่ะ น้องแอนนี่ แอนนี่แอนนี่ เมนบักหรือเปล่าพิมพ์บอกพี่ในเอ่อ Messenger ได้ไหม ทุกคนอย่างเงียบได้ไหมทุกคน อืมต้องหาไม้กระดานไม้กระดานอยู่ไหนวะ เฮ้ย เริ่มกลัวแล้ววะ ไม่ไปดีกว่าทางเนี้ย น้องแอนนี่ครับ เม้นบักหรือเปล่า พี่มาพี่หน่อย ทำไมไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยอ่ะ เฮ้ย เหลือคนเดียวปะเนี่ยเอาไม่ ขึ้นไปได้ไหมไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยตกกระจายหมดโอ้โหเมนบะโอ้โหเงยหน้าไม่ได้แฮะ ทำยังไงดีอะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเงยหน้าได้ละ นั่นน่าจะทำได้ โอเคโอเคไปด้วย เมนไม่ขึ้นค่ะพี่อ้าวตายแล้วโอ้โหเมนไม่ขึ้น ต้องคุยคนเดียวเหรอ เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย ทุกคนผมขอโทษนะเมนไม่ขึ้นเฮ้ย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  อะไรน่ะ ขอโทษที่ไม่ได้อ่านเมนทุกคนนะ เอาอีก โอ้โหไอ้เหี้ยล่วงตาย อ๋อเกิดใหม่ได้ ไหนไหนขอทางไปหน่อยฮะอุนเธอนะ ทางไปหน่อยนะครับ เดินดีๆว่ะ ใครมาตรงนี้ต้องมีพื้นฐานแล้วล็อบเอ้ยออบบี้นะ เก็บเอ้ยเอ้ยหูเกือบตกแล้ว มีคนเอาช่วยด้วยเอามีคนเป็นไรอ่ะ มีคนขออะไรนะเมื่อกี้อ๋อชื่อในเกมใช่ไหมชื่อว่า นี่นะครับเอ่อ P นะฮะศูนย์ศูนย์ห้านะครับผม P นะฮะศูนย์ศูนย์ห้านะ นี่นะครับผม เมื่อกี้เหมือนมีใครบอกช่วยด้วยอะไรสักอย่าง อุ้ย อ๋อชื่อในเกมใช่ครับ P นะฮะศูนย์ศูนย์ห้าเฮ้ยทำไมคนดูสี่คนสวัสดีด้วยจะอะ โอ้โหขอโทษที่ไม่ได้อ่านเม้นต์เพราะว่าเม้นต์มันบั๊กนะครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน ทำไม มันมืด กรุณารอโอเคครับ โอ้ยสวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยนะครับผม อ๋อโอเคตอนนี้ก็เข้าแมปมาแล้ว chapter ที่สามแล้ว ฉันอยู่ในชั้นใต้ดินเหรอ อืมชั้นใต้ดิน โอเคโอเค จะไปหาดีไหมเนี่ย หมายเหตุเหรออ่านได้ไหม เออมันอ่านว่าอะไร The portal is the only way out แปลว่าอะไรอะ โอเคครับถ้ามีคนเม้นอะไรก็บอกนะครับผม ผมเปิดเม้นไม่ได้นะครับตอนนี้ เฮ้ยเหมือน มันบอกว่าตอนเริ่มเกมมันบอกว่า ฉันรออยู่ชั้นใต้ดินนะ เฮ้ยอ๋อคนเพื่อนเพื่อนโทษโทษ ตกใจไปได้ไงวะเนี่ย เออเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ สี่เหลี่ยมนั้นถูกล็อกไว้ เฮ้ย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  มันวังเวงแปลกๆนะทุกคน ตอนนี้ต้องหากุญแจด้วย กุญแจอันนี้อะไรภาพถ่าย รูปนี้มีชื่อบนมัน แมรอรี่มอรี่เหรอ อ๋อ สถานที่ภาพถ่าย เอาแล้วไง กดวางแล้วไงต่อ รู้สึกวังเวงไงไม่รู้ว่าทุกคน เดี๋ยวขอไปตามล่าหากุญแจสักครู่ มันเก็บไว้ตรงไหนวะ ไม่มีอะ ตรงนี้มีหมายเหตุอย่างเดียวนะ ไหนไหนไหน มีกุญแจอยู่ตรงไหน ในห้องนี้เหมือนเพื่อนจะหาไปแล้วนะครับ มันจะไม่มีนะทุกคน เดี๋ยวจะเดินหาต่อไปเลย ห้องนี้ห้องเดิม ทำไมเพื่อนเดินหาห้องเดิมไม่เข้าใจ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ อ๋อ ภาพถ่าย โอ้ ถามจริง ภาพถ่ายอย่างนี้ ครบแล้ว ไป ลุยเลย โอ้โหย มรกตดูเหมือนมีบางอย่างอยู่ที่นี่ ไหนไหนมีอะไรอยู่ ตรวจสอบหลุมในกำแพงมรกต อืม อันนี้มันเป็นรอยเลือดนะครับผม เอ้า เพื่อนหาย เอ้า เพื่อนไปนู่นละ เฮ้ย วิ่ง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  อุ้ย ทำไมปล่อยให้เราอยู่คนเดียวเนี่ย เฮ้ย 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 เสียงอะไร เฮ้ย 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 เมื่อกี้เสียงอะไรอะ ไม่มีอะไรหรอก วิ่งเถอะ เฮ้ย เข้าห้องนี้ โอเค รับความช่วยเหลือ help me help me please เอาเอา เขาวงกต จี พี เอส แบบเติม Robux เฮ้ย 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 เพื่อนรอด้วย จะไม่อยู่ท้ายสุดบอกเลย โอเค เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาอะไรเหรอ เราเดินตามนูบด้วย จะมีอะไรออกมาไหมเนี่ย เฮ้ย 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 จะไม่มีนะให้นูบนำหน้าไปก่อน แต่ขอเออเดินตามนูบเลยนะกันนะ เอ่อ พลิกเขาวงกตทั้งหมด เปิดไฟเหรอ พลิกสวิตช์พลิกยังไงอะ เพื่อนพลิกแล้วใช่ปะ เฮ้ย ทำไมไม่มีใครเลยวะ เฮ้ย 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 เมื่อกี้ เอ้า เพื่อนหาย เอาตาม ตามหาเพื่อนไม่เจอ เฮ้ย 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 ทางตันเหรอ อ๋อ นี่นี่นี่ฉันกันโยก เฮ้ย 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 เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อน เอ่อ my friend oh อยู่ไหน Where is you Where is you โอ้ โอ้ จอแดงแล้ว โอ้ โอเค Where is you you อยู่ไหนกันหมด Hello Hello come come on come me come me come ไซได้โปรดมาหาฉันที Come here me bro โอ้ โอเค โอ้ โอ้ ข้างหน้าน่าจะเป็นผีแล้วเหรอ โอ้ ทุกคน ตอนนี้ผมหาเพื่อนไม่เจอเลย ตอนนี้ผมหาใครไม่เจอเลยนะ เฮ้ย ทำไมมืดอ่ะ My friend โอ้ my friend อยู่ไหนกันหมด โอ้ โอ้ ตาย ตาย กูตาย โอ้ ตาย โอ้ ตาย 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 เฮ้ย เหี้ย โอ้โห โอ้โห โคตรน่ากลัวเลยเว้ย โอ้โห ตายห่าแล้ว โอ้โห คนดูกูหายหมดแน่เลย คนดู คนดูนะ ใครที่เข้ามาดูก็ต้องเตรียมใจไว้นะทุกคน เฮ้ย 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 เพื่อนหายอีกแล้ว อ๋อ อยู่นี่ เพื่อนเราเดินไปด้วยนะ เพื่อน เราอย่าทิ้งกันดิ เฮ้ย เราอย่าทิ้งกันนะนายอ่ะ ขอให้ฉันได้เดินตามนายไปได้ไหม นายจะวิ่งทำไมอ่ะ โอเค อย่าวิ่งเร็วนักสิ เพื่อน โอ้โห มองไม่เห็นนะ โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ย ผีมาเหรอ ถ้า ถ้า เอ่อ ขอบจอขึ้นแดงๆนะครับ เหมือนผีจะมา ผีตามเรามาหรือเปล่า โอ้โห ไอ้เหี้ย ผีข้างหลังกู ตายอีกแล้ว โอ้โห อื้อหือ โอซา ผมอยู่ไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะผมเดินไปอีกรอบ เอาไม่ใช่ อันนี้เดิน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 ออกมาแล้วเนี่ย นี่หรือเปล่าเขาวงกตอะ ทำไมกูหาเพื่อนไม่เจอวะ กดออกตรงไหนวะเนี่ย โอ้หนูออกไปแล้ว กดออกดีไหมเนี่ย โอ้ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่อะ สอง สองทุ่มเหรอ อืม ทำยังไงดีอะ โอ้ ซาร่า จอร์จ จอร์จ ซาร่า จอร์จ ซาร่า จอร์จ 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 โอ้ย โอ้ย ถ้าตายทีพอแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว ถ้าใครอยากเล่นอีกก็บอกนะครับผม คอมเมนต์ด้วย กดติดตามด้วยนะครับ ดูเหมือนตอนนี้นะครับ ผมจะ จะหาสวิตช์โยกไม่เจอนะ เพื่อนยังไม่ออกหนีเราใช่ไหม ไหนว่าสวิตช์อะ ไม่ใช่เดินไปเจอผีไม่เอานะ โอ้โห เฮ้ย Fuck you oh you are kidding me bro โอ้โห อะไรวะ เพื่อน เอ่อ I want to leave อะ I want to leave this game เนี่ย ไม่ไหวแล้วเพื่อน เพื่อนนายจะไปหาต่อไหมอ่ะ Hello นายจะไปหาต่อไหม นายก็รู้ว่าที่นี่มันมีอะไรอ่ะ เอ่อ Did you find it? No No ฉันหามันไม่เจอเลย It's hard yes เอ่อ ทำอะไร ทำ ทำอะไรดี ทำอย่างไร How to find It's What should we do? Oh I don't know ทำยังไงดีวะถึงจะหา ต้องเดินไปด้วยกันวะเพื่อน อืม I I follow you ดีกว่า โอ้ยเหี้ย follow พิมพ์ไง The maze is way too long เออ ทางมัน มัน มันยาวใช่ไหมเพื่อน มันแปลถูกไหมวะ It Gimma Leaf ไอ จี โอเค <laughs> โอ้โห เหมือน เหมือน บาย จี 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 บายครับ บาย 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 คือผมไม่ไหวนะทุกคน ผมหาไม่เจอเลยอะ บายเพื่อน ทำไมนายไม่ไปสักทีล่ะเพื่อน เพื่อน ฮัลโหล ไปสักทีได้แล้วนะเพื่อน โอเคลาก่อนไม่ไหวแล้วครับ โอ้ วันนี้ก็พอแค่นี้เถอะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ขอไปเปิดเม้นต์อ่านดีกว่า คุณดูพิมพ์อะไรกันบ้างวะ ดูดึมดูดึม ดูดึม ดูดึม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 ดูดูไลฟ์ตัวเองตรงไหนวะ ไลฟ์ตัวเอง ไลฟ์ Roblox อ่า แบบผี สิ อืม ไม่เห็นตัวเองว่ะ ทำไงดี โอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคน อืม อ๋อ นี่ไง โอ้ สวัสดีครับ โอ้โห ขึ้นแล้ว เออ มาแล้ว สวัสดีครับ เนี่ยอะไรครับ ขึ้น ออกมาเล่นกับผมหน่อยครับ จริง โทษครับพี่พี ขอชื่อพี่หน่อย ขอใหม่น่าสนใจ มันเงียบเพราะเม้นไม่ขึ้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เศร้าๆเม้นไม่ขึ้น อืม ใช่ โอเค วันนี้เราพอแค่นี้ดีกว่าครับ ถ้าใครอยากให้เล่นก็คอมเมนต์นะครับผม ถ้าใครอยากให้เล่นอีกนะ วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม วันนี้ไม่ไหวละ แบบมัน แบบมันยากเกินไปแบบ อืม มัน is very hard อะ you know very hard แบบมันยากมากเลย โอเค บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย วันนี้ไม่ไหวละ ขอบคุณคุณดู